สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Suzystation อีกแล้วนะคะวันนี้ก็ที่บ้านพอดีว่ายังมีกล้วยหอมอยู่นะคะ แล้วก็สุกงอมมากแล้วด้วย ก็เลยคิดเมนูขึ้นมาได้ค่ะ ว่าเดี๋ยวจะทำเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวิธีการทำจะเป็นยังไง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบที่ใช้ในการทำเค้กกล้วยหอมนะคะ อันดับแรกค่ะก็คือเป็นกล้วยนะคะ กล้วยนี้สู่จะใช้สองลูกนะคะ แป้งเค้กอเนกประสงค์จะใช้ปริมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำตาลนะคะ ใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น baking powder ค่ะ เป็นผงฟูที่นี่นะคะ ผงฟูตัวนี้สุจะใช้ สอง ช้อนชาค่ะ ส่วนซองสีเขียวอันนี้นะคะ จะเป็น Baking Soda ค่ะ จะใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือจะใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ในส่วนของน้ำมันตัวนี้สุใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ หรือว่าทุกคนจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันก็ได้นะคะ ในส่วนของน้ำมันตัวนี้จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่อันนี้จะเป็นไข่ไก่เบอร์สองหรือว่าเบอร์ เอ็ม ที่นี่นะคะ อันนี้ลักษณะไข่ไก่ที่ทุกคนเห็นนี้ อันนี้ไม่ได้เป็นไข่เป็ดนะคะ มีคนถามเข้ามานะคะว่าไข่ขาวๆเนี่ยใช้ไข่เป็ดทำเหรอจากคลิปแรกนะคะที่ทำชีสเค้กส้มไปนะคะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะ ไม่ได้เป็นไข่เป็ดนะคะ ลักษณะไข่ไก่ก็จะมีสองสีค่ะก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะคะ จะมีสีออกสีน้ำตาลกับสีขาวค่ะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ แต่เป็นไข่ไก่ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของโรยหน้านะคะ ของเค้กกล้วยหอมเราก็จะเป็นในส่วนของ almond slice นะคะ แรกนะคะปอกกล้วยก่อนเลยค่ะกล้วยที่หั่นแล้วนะคะ ใส่ในภาชนะค่ะ
ทีนี้ก็ใช้เครื่องตีให้กล้วยละเอียดนะคะ
ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ขั้นตอนนี้ก็ตีไข่สามฟองแล้วก็น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นให้ทำการตีค่ะ ตะกร้อมือค่ะ ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นตะกร้อมือตัวนี้ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ก็เลยใช้เป็นเครื่องตีอย่างนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ เตรียมส่วนผสมที่เหลือ ก็จะมีแป้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งนะคะ แล้วก็ Baking Soda ค่ะ Baking powder ค่ะ ผงฟูนะคะ แล้วก็น้ำมันค่ะ น้ำมันมะกอกก็จะเข้มข้นนิดนึงนะคะ แต่ก็เพื่อสุขภาพค่ะ เฮลตี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการตีค่ะ แรงก็เหมือนเดิมค่ะ หนึ่งนะคะ นำในส่วนของเนื้อกล้วยที่เราเอ่อบดไว้เมื่อกี้นะคะ มาใส่ในภาชนะรวมกันเลยค่ะ คนนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทำการตีเหมือนเดิมค่ะ ไม้พายตะล่อมด้านข้างนะคะนิดนึงเค้กกล้วยหอมอันนี้ง่ายมากค่ะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะแล้วก็เวลาที่ใช้ในการทำก็ไม่นานนะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เราเอ่อเปิดเตาอบไว้เลยค่ะ หลังจากที่วอร์มเตาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเตรียมในส่วนของภาชนะนะคะ จะมีถาดค่ะ ถ้วยกระดาษค่ะ ที่ใช้ในการอบนะคะ ถ้วยอันนี้สุใช้ขนาด เจ็ดเซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ทำการหยอดเค้กของเราเลยค่ะก็นี่ค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมลงในถ้วยเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้เอา Almond Slices นะคะ หยอดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หยอดหน้าไปเลย นี่ค่ะ สุเอาเค้กเข้าเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หน้าตาอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาออกมาจากเตาอบเลยนะคะ และนี่ค่ะทุกคนเค้กกล้วยหอมก็ได้อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมมากเลยค่ะ สมกับชื่อกล้วยหอมนะคะ ทุกคนลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ แล้วก็ใช้เวลาอบก็ไม่นานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ การทำเค้กกล้วยหอมของสุก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะว่าสุทำอะไรนะคะ ว่ามีอะไรมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Suzystation ชื่อ
It's been three days since I've seen you.